เคยหลงเชื่อ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ นี่ใส่เสื้อสีแดงนะครับ วันนี้ วันนี้แดดดีมากเลยนะครับ วันอาทิตย์ที่มีแดดวิตามินดีนะครับ วันนี้ วันนี้ก็มีใส่บาตรนะครับ มีพระมาที่สวนกลางหมู่บ้านนะครับ ด้านนู้นนะครับกำลังจัดโต๊ะอยู่นะครับ
อย่าห่วง
วันนี้เราก็เอาของมาใส่บาตรด้วยนะครับ แม่จัดไว้แล้วนะครับ
ผู้ใดไหนเลยมาลงได้หอมมันคงทิ้งเราน้ำตาไหลร่วงหากลงลมคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนเดิมรินสวง
นี่ครับ อากาศเช้าๆวิตามินดีพี่เจ้าก็เดินนะครับ เดินเรื่อยๆครับ เดินเร็วบ้างช้าบ้าง
หมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อเที่ยวน้องตาไหลร่วงหากลงลมคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนเดิมบัวบานบ่เยือนเห็นหน้าบ่ได้เห็นว่าอายพี่มีมาฮักลวงซื่อ
ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มาออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็ดีมากนะครับ วันนี้ลมเย็นดีนะครับ ถือว่าเป็นวันแรกนะครับของอากาศดีแล้วลมเย็นขนาดนี้นะครับว่างๆก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ผมบ๊ายบาย
เอ้ยบ่มี